สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิป เรื่องเล่าเขาและคุณเนี่ยซึ่งใน อี พี นี้นะหลายๆคนอาจจะถูกดึงดูดมาจากเลข อี พี คลิปก็ดี หัวข้อคลิปก็ดีหรืออะไรก็ดีนะคะ อยากจะบอกว่าล้วนแล้วแต่เป็นบุญสัมพันธ์เนาะในส่วนนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณจะดึงดูดพลังงานหน้าไพ่ไปหรือเปล่านะคะ ซึ่งคลิปคลิปนี้เป็นคลิปออกแนว random หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า collective ก็ได้นะคะ อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนจะเรียกแต่สุดท้ายแล้วคุณมาฟังคุณก็พร้อมที่จะดึงดูดพลังงานด้านดีเนาะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฝั่งคุณจะเป็นสีชมพูนะคะ ฝั่งเขาจะเป็นสีฟ้านะ เราจะมาเปรียบเทียบพลังงานกันว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เขาเป็นอย่างไรและเขาจะ action อะไรใดๆนะคะ มาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปนะคะนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่ฝั่งเออไม่ใช่เปิดไพ่สิขออนุญาตเลือกไพ่ฝั่งเขาสับไพ่ก่อนเนาะแปดใบฝั่งคุณแปดใบฝั่งเขาแปดใบนะคะ ฝั่งเขานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดค่ะ ฝั่งเขานะคะ ฝั่งเขาได้แล้วเนาะแปดใบต่อไปเป็นฝั่งคุณนะคะ โอ้ไพ่กระเด็นออกไปสองใบ กระเด็นคือไม่ดูนะคะ <laughs> กระเด็นคือไม่ดูแสดงว่าช่วงนี้คุณคุณค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ตังหงิดตังหงิดอยู่กับความรู้สึกของตัวเองเนาะอยากระบายอยากระเบิดมันออกมา เออกี่ใบละสามหกเจ็ด และแปดค่ะไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ มันมีอะไรที่คุณอยากจะระบายหรอนะ เดี๋ยวขอให้ไพ่ช่วยดูให้ละกันเนาะว่ามันใช่คุณหรือเปล่าเนาะอ่ะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้กับคลิปวิดีโอค่ะ และคอมเมนต์หัวใจสองดวงนะคะ เพื่อเป็นการ ดึงดูดพลังงานด้านดีนะคะนะอ่ะขอดูนิดนึงนะคะว่าคุณกำลังดิวอยู่กับใคร คนนี้คือใครคะคนนี้อาจจะเกิดในราศี ราศีมังกรได้นะคะ ราศีธนูได้นะคะ เป็นคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าพลังงานของเขาในช่วงระยะนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ ในขณะเปิดไพ่นะมันจะมีลัคนาราศีและความเป็นตัวตนของเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเนาะ ในส่วนนี้นะคะ ความเป็นตัวตนของเขาตอนนี้คือสบายสบายไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วนะคะ รักเอ่ออาจจะอาจจะตอนนี้อาจจะแบบเพิ่งโสดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพิ่งจะมีพลังงานของคนที่โอ้ยสบายตัวแล้วเพิ่งจะสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งจะปลดล็อกอะไรได้นะคะ รู้สึกว่าเขาอาจจะบางคนก็อาจจะเพิ่งโสด หรือบางคนก็กำลังอยู่ในสถานะโสด หรือบางผู้บางคนนะคะ อยู่ในลักษณะของคนที่อยากมีอิสระเอออยากปลดปล่อยตัวเองอยากมีอิสระแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคุณกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ The World นะคะ เป็น The World นะ ของคุณก็เป็น The World พลังงานของคนคล้ายๆแบบคนโสดก็ได้เอออาจจะคล้ายๆคือมันคล้ายๆกับเขาพลังงานคุณคล้ายๆกับเขาแต่ ต่างกันตรงที่ว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ฮอตร้อนแรงมากกว่าเขา เออ นะ อาจจะฮอตมากกว่าเขา อาจจะร้อนแรงมากกว่าเขา อาจจะมีคนหลายๆคนเข้ามาสนอกสนใจคุณหรือบางผู้บางคนฝั่งคุณนะคะ อาจจะทำงานบนโซเชียลมีเดียนะคะ จำเป็นที่จะต้องเอ่อมีคนติดตามเยอะนะคะ หรือมีคนดูอะไรหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย ติดตามคุณเยอะ เออ ให้ความสำคัญกับคุณเยอะ ชอบคุณเยอะนะคะ เอ็นดูคุณเยอะ อะไรอย่างเงี้ย สนใจในตัวคุณเยอะ อะไรแบบนี้ในช่วงนี้ก็ได้ โดยที่บางผู้บางคนก็อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ฝั่งคุณเนาะ ของคุณมีพลังงานนะคะ ของลัคนาราศีพิจิกกันพฤษภแล้วก็สิงห์นะคะ นะ ในส่วนนี้คุณเองก็ ก็ ก็รู้อะ รู้ว่าตัวเองพราวอะ ช่วงเนี้ย เออ รู้ว่าตัวเองพราวอะ มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณด้วยนะ ในช่วงนี้นะ ทีนี้ไหนขอดูพลังงานฝั่งเขาเพิ่มเติมอีกใบหนึ่งค่ะ ฝั่งเขานะคะ ได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยในที่นี้นะ เขาอาจจะมีลัคนาราศีที่เป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก หรืออาจจะอยู่ในส่วนของคนที่มีวันพุธ อ่ะ เกิดวันพุธอย่างเงี้ย เกิดวันวันศุกร์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนนี้เขาคนนี้ช่วงนี้อาจจะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาให้เขาเลือกเยอะก็ได้นะ เออ เพราะเขาพลังงานของเขาเหมือนแบบชิลและสบายและโล่งและปลดปล่อยและอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีหลายๆเรื่องเข้ามาให้เขา ได้คิดได้เลือกนะคะ หรืออาจจะมีตัวเลือกนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตให้เขาได้เลือก แต่เขายังมีโฟกัสเดียว อยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าไพ่ฝั่งคุณมันจะขึ้นไพ่ถ้วยเดียวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองมาลุ้นกันนะคะ นะ ทีนี้เราเปิดฝั่งคุณกันเลย อ่า ลืมไปว่าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งเขาอาจจะมีตัวเลขในชีวิตที่เจ็ดเลขติดเลขเจ็ดได้นะคะ ติดเลขเจ็ดเยอะๆเนาะ ได้เนาะ อ่า ชอบใส่เสื้อผ้าโทนสีดำ สีเข้ม สีดำ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ฝั่งคุณเห็นไหม ความเป็นถ้วยก็อยู่ที่คุณ อ้าว ความเป็นถ้วยก็อยู่ที่คุณ แสดงว่าคุณมีหนึ่งถ้วยนะคะ คุณมีหนึ่งถ้วยในที่นี้ เขาก็พร้อมที่จะเลือกอีกหนึ่งถ้วยในที่นี้เช่นเดียวกัน เนี่ย หนึ่งถ้วยมันอยู่ที่คุณอะ หนึ่งถ้วยมันอยู่ที่คุณ หนึ่งถ้วยมันอยู่ที่เขา มันก็เลยเป็นสองถ้วย ดูเหมือนกับว่า คุณฝั่งคุณอาจจะมีมิถุนได้สิงห์ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่รู้สึกได้คือ ตอนนี้โบ โบมีความรู้สึกว่าคุณ คุณมีความรักอะ คุณมีความรัก คุณกำลัง คุณกำลังรู้ตัวว่าคุณจะทำอะไร คุณกำลังรู้ตัวว่าคุณ คุณรู้สึกว่า สิ่งที่มีให้กับคนบางคนอะ มันคือความรัก ความผูกพันจริงๆ อืม มันคือ มันคือพลังงานของความ ความรัก ช่วงนี้คุณน่าจะเพิ่งแบบรู้ใจตัวเองปะว่าการที่คุณแบบมีคนเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยแต่คุณไม่เปิดใจให้ใครเพราะว่าคุณมีความรักให้กับคนคนเดียว อืม นะ ตัวเลขในชีวิตของคุณอาจจะติดเลขสองเยอะๆได้นะคะซึ่งเกิดวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสองนะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เออ สามสิบไม่ใช่อ่ะเลขสองเยอะๆอ่ะทีนี้ไหนขอดูฝั่งเขาหน่อยว่า เขากำลังเลือกอะไรเอออยากรู้ว่าเขากำลังคิดที่จะเลือกอะไร ใช่คุณไหมเออนะ ใช่ เขากำลังที่จะเลือกความรักถ้าตอนเนี้ยถ้าตอนเนี้ยโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเขาอะถ้ามันมีเยอะแยะมากมายนะคะ เขาตอนเนี้ยเขาน่าจะเปลี่ยนโฟกัสแล้วอะเขาน่าจะมาโฟกัสที่ความรักแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เขาอาจจะไปโฟกัสที่อะไรหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ตอนเนี้ยเขามาโฟกัสที่ความรักแล้วอืม เขามาโฟกัสที่คน คนสองคนน่ะ เขามาโฟกัสที่คนสองคนน่ะเขาคนคนคนเดียวกันน่ะเออคนเดียวกัน แต่แต่ เหมือนยังมีอะไรบางอย่างควบคุมแล้วก็ control ชีวิตฝั่งเขาอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ในส่วนของลัคนาราศีธนูได้ ธนูได้คนที่ควบคุม control ชีวิตเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูได้ นะคะแต่ดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาอะคือพลังงานมันมันใช่อะเหมือนสิ่งที่คุณกำลัง กำลังตัดสินใจหรือแน่ใจในตัวคุณอะมันก็คือสิ่งเดียวกันกับที่เขาพร้อมที่จะเลือกอะ ทีนี้ขอฟังคุณค่ะ คุณยัง ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้มันไม่ได้หยุด มันไม่ได้มีการหยุดทำงานในความสัมพันธ์มันไม่ได้มีการ เลิกลา มันไม่ได้มีการ ตัดจบหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น มันมีการทำงานในความสัมพันธ์อยู่และตัวคุณเองก็เหมือนรู้ใจตัวเองแล้วว่าอยากทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อเพราะมีความรักมีความรักมีความ รู้สึกดีคือมีเซนส์ว่าคนคนนี้คือคนที่เรารักอะแล้วเราไม่อยากปล่อยปล่อยไม่อยากพลาดโอกาสนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเรารักเขาเราก็คาดหวังว่าที่จะอยากอยากให้เขาที่ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีมีความรักให้กับเราต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่นะคะไม่ว่าจะอะไรใดๆก็ตามนะทีนี้ไหนขอดูความรู้สึกที่เขามีกับคุณในตอนนี้จริงๆหน่อยนะคะว่าทำไมไพ่มันถึงขึ้น The Lover เขาอยากเจอคุณเขาอยากไปหาคุณ เขารู้สึกว่า คุณน่ะเป็นเป็นเป็นอะไรบางอย่างในชีวิตที่ เขา ทำให้เขาอะขับเคลื่อน ปณิธานบางอย่างหรือสิ่งที่เขาต้องการบางอย่างได้ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เติมไฟในตัวเขาก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ ที่ดึงดูดเขา คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถสอนหรือสามารถให้กำลังใจเขา สามารถทำให้เขาว่าไป มีมีไฟนะคะในชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อืม ดูเหมือนเขาเองอะอยากมาหาอยากมาเจอคุณนะเหมือนเขาจะมี action อะไรบางอย่างด้วย คนนี้เป็นธาตุไฟได้นะคะฝั่งคุณก็เป็นพฤษภกันมังกรได้เนาะ ฝั่งคุณเนี่ยคุณโบว่าคุณอาจจะมีการพูดถึงถึงความรู้สึกที่ที่อยู่ข้างในใจอะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากระบายคุณอยากพูดคุณอยากสื่อสาร คุณอยากคุยกับเขาจังเลย อยากคุยอยากสื่อสาร อยากระบายอะไรบางอย่างอยากพูดความในใจอยาก อยากแสดงออก นะคะ ให้เขาได้รู้ว่า สิ่งที่มันแบบ อยู่ในใจของคุณน่ะมันคืออะไรแล้วทำไมคุณถึงอยาก อยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากทำงานในความสัมพันธ์ต่อ มันเห็นในลักษณะนี้ว่าคุณอยากจะพูดอยากจะบอก นะคะ เนี่ยแล้วตัวเขาเองอะเห็นไหม เขาโมโบรู้สึกได้ว่าเขา เขาเอ็นดูคุณนะ เขารู้สึกพิเศษกับคุณนะ เขามีความรักเขามีความชอบในตัวคุณ พอคุณพูดหรือคุณบอก หรือคุณเล่าหรือคุณระบายในสิ่งที่มันอยู่ในใจคุณมันอัดอั้นในใจคุณหรือสิ่งที่คุณอยากจะพูดนะนะ เหมือนเขารับมันไว้หมดเลยค่ะแล้วเขาอยากจะ action อะไรบางอย่างให้คุณได้เห็นนะ ว่าเขาก็รู้สึกพิเศษกับคุณเช่นเดียวกันรู้สึกโอเคกับคุณมากๆเช่นเดียวกัน นะคะ อืม ดูดิไพ่ดีเนาะ เนี่ยแล้วคุณก็รับมันมา คุณยังมองว่าเขาคือความ ความสุขในชีวิตอยู่อ่ะ อืมการที่คุณแบบตัดสินใจแบบที่จะ เลือกทำตามหัวใจตัวเองไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยนะคะ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม คือ ต่อให้เขาอ่ะจะอยู่แบบไหนอะไรยังไงก็ตามเขาคือความสุขของคุณเขาคือความรักของคุณน่ะเขาคือความ ความความความโชคดีเขาคือความโชคดีคุณยังมองว่าเขาคือความโชคดีในชีวิตเสมออ่ะ คุณถึงเลือกที่จะทำงานในความสัมพันธ์ ในครั้งนี้ เพราะทุกครั้งที่ เขาเข้ามาทำให้คุณมีความสุขอะ คุณรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ เขามาพร้อมกับความโชคดีเสมอ มันจะมีสัญญาณของความโชคดี ทุกครั้งที่เขาส่งข้อความมาหาคุณ เขาทักมาหาคุณ เขาคุยกับคุณ หรืออะไรใดๆก็ตาม มันทำให้คุณมี energy ด้านดี และทำให้เขาอะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขามาพร้อมความโชคดีว่ะ เออ มันทำให้ชีวิตเราโชคดีว่ะ อะไรประมาณเนี้ย อืม เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณ เนี่ย มันมันมีอะไรที่อยากจะ อยากจะให้ อยากจะบอก อืม มีการให้ มีการบอก บางคน บางคนนะ คนนี้มียานพาหนะคันสีขาวได้นะคะ เขาอยากจะบอกว่า เขาอยากให้คุณคุย คุณคบ แล้วอยู่ในชีวิตเขาไปเรื่อยๆนะ อืม เขายังทำงานในความสัมพันธ์อยู่ค่ะ แต่มันก็เรื่อยๆ มันเรื่อยๆ มัน มันยังไม่ได้รีบเร่ง ไม่ได้รีบร้อนอะไร นี่คือสิ่งที่ในใจเขาอยาก อยากบอกนะ เขาอาจจะ คุณอาจจะบอกเขาไปหรือเปล่าว่า เนี่ย คุณอยากได้ คุณอยาก คุณอยากได้ความจริงจังอะ คุณอยากได้ความจริงจังใน ในความสัมพันธ์อะ คุณอยากรู้ในใจของเขาลึกๆว่าจริงๆแล้วอะ เขาจริงใจกับคุณไหม แล้วเขาจริงจังกับคุณหรือเปล่า เขาไม่ได้มาเล่นๆใช่ไหม แล้วเขาจะเลือกใคร ถ้าเกิดว่าเขามี เขามีคนสองคนในความสัมพันธ์ เหมือนคุณเองก็อยาก อยากจะถามเขาแหละว่า เขาจะเลือกใคร คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่จริงจัง แล้วก็ชัดเจน แล้วก็จริงใจ ซึ่งถ้าคุณพูดในลักษณะนี้ไป เหมือนคุณอาจจะพูดในลักษณะนี้ไปแล้ว เขาอาจจะสื่อสารกับคุณกลับมาในลักษณะที่ว่า ขอดูไปเรื่อยๆได้ไหม ขอดูไปก่อน ขอใช้เวลา หรือเขาอาจจะไม่ได้ตอบอะไรกับคุณ แต่เขาจะแสดงให้คุณรู้ว่าเขาก็ไม่ได้ไปไหน อยากให้คุณทำงานในความสัมพันธ์เรื่อยๆ ก็ ก็ยังคิดอยู่ว่ายัง ยังเป็น ยังเป็นเนี่ย ยังเป็น the lover ในใจอยู่นะคะ ยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยในใจอยู่ ก็ยังอยากให้ทำงานในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ เขาไม่อยากถูกบีฟนะคะ ไม่อยากถูกเร่งรีบ ไม่อยากถูกกดดันในความสัมพันธ์ เหตุผลเพราะอะไรคะ เหตุผลเพราะบางคน อ่ะ บางกรณีนะ บางคนนะคะ บางกรณี คนคนนี้เขาอาจจะ รู้สึกเสียดายคนเก่าๆที่เขาเดินออกมา รู้สึกเสียดายความสัมพันธ์เก่าๆ และอยาก อ่า อาจจะมีการคุย การสื่อสารกับความสัมพันธ์เก่าๆ หรือคนเก่าๆที่เขาเลิกออกมา ที่เขา move on ออกมา หรือบางคนอาจจะ เปลี่ยนใจนะคะ ลองไปให้โอกาสคนเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคนนี้เขายังไม่ได้มีใครจริงๆ โบรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะกลัวนะคะ กลัวว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในชีวิตเขา มันจะย้อนกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง ก็คือถ้าสมมุติว่าลงเรือลำเดียวกันแล้ว หรือไปร่วมกันแล้วอ่ะ เฮ้ย มันต้อง มันต้องมีอะไรอยู่ข้างหน้าแน่ๆ มันต้องมีอะไรที่แบบ เฮ้ย เราเลือกแล้วว่าเราต้อง เรา เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนยากแน่ๆ เขาน่าจะเป็นคนเปลี่ยนใจอะไรยากนะคะ นะ อืม ฝั่งคุณ เห็นไหม เหตุผลก็คือเหตุผลที่คุณบอกไปหรือเหตุผลที่คุณแบบ ที่คุณอยากได้ความจริงจังและจริงใจอ่ะเพราะคุณนั่นแหละคุณอยากได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์คุณอยากได้สิ่งที่มันชัดเจนจากปากเขาเพราะคุณคุณคงมีความรู้สึกว่า เขา ดูรักคุณนะ หรือคุณอาจจะรู้สึกลึกๆได้ว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยใจมันตรงกันว่ะ เขาต้องรักคุณแน่ๆเลยเขารักยังไงเขาก็รักยังไงเขาก็ชอบแต่เขาไม่บอกมันมันทุกอย่างอ่ะมันมันรู้สึกได้คุณอาจจะมีเซนส์ในใจหรือว่าจะเข้าข้างตัวเองหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่คุณมีความรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ เขาโอเคกับคุณ เขาชอบคุณเขารักคุณ เขาพิเศษกับคุณแต่ทำไมเขาไม่ทำอะไรสักทีคุณก็เลยอยากได้ความชัดเจนในส่วนนี้ อืมว่าตกลง จะเอายังไง จะให้เป็นเพื่อนกัน เพื่อนที่อยู่ในชีวิต แล้วซื่อสัตย์ต่อกันในลักษณะที่ว่าเป็นเพื่อน เป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบเออเธอจะไม่คิดอะไรเธอจะไม่อะไรกับฉันนะอะไรอย่างเงี้ยหรือ อ่ะก็ดูดูกันไปใช้เวลาดูกันได้ไหมพูดอะไรออกมาตรงๆพูดให้มันรู้เรื่องเออไม่ต้องแบบเงียบหรือว่าพอถามถึงสถานะที่ก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยหรือถามถึงความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องการอะไรแบบนี้คุณอยากให้เขาพูดพูดให้มันเคลียร์ไม่ใช่คิดอะไรก็เก็บไว้ในใจคนเดียวเพราะคุณไม่อยากคิดแทนอะไรประมาณเนี้ย นะคะหรือถ้าจะเป็นพี่เป็นน้องอ่ะก็พูดมาหรือถ้าจะให้รอก็พูดไปหรือเป็นหนึ่งในคนสำคัญในชีวิตอ่ะก็พูดมา ก็จะได้รู้ จะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไง นะอันนี้คือสิ่งที่มันอยู่ในใจคุณทีนี้บทสรุปในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คร่าวๆจะเป็นอย่างไรนะคะในคลิปนี้ใน อี พี นี้ อืม ฝั่งคุณนะคะ ฝั่งคุณนะโบมอง มองถึงคุณจะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณต้องต้องเดินเกมหรือต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณคุณดูคุณดูไม่ถูกเอาเปรียบ เหมือนคุณเป็นคนที่ไม่ชอบการเอาเปรียบไม่ชอบความชัดเจนเหมือนคุณกำลังวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างหรือกำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง นะคะในความสัมพันธ์นี้เพราะคุณได้กลิ่นของความไม่ชัดเจนขอดูไพ่ใต้สำรับของเขาหน่อยแต่ฝั่งเขาเนี่ยฝั่งเขาเนี่ยโบรู้สึกได้ว่าเขาจะกลับมาตามคุณกลับมาตามคุณหรือกลับมาแบบ พอคุณแบบเออเดินเกมในลักษณะนี้หรือคุณกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณทำแล้วเขาอ่ะจะกลับมาตามคุณ เออกลับมาเดินเดินเกมตามคุณ ทีเนี้ยขอดูหน่อยว่าไพ่ใต้สำรับจะบอกอะไร เขาจะนิ่งไปพักหนึ่งนะ เขาจะนิ่งไปพักหนึ่ง อืมพอเขารู้สึก ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเขาไม่ happy กับความสัมพันธ์เนี้ย เขาก็จะนิ่งไปพักหนึ่งนะ อืม เขาอาจจะรู้ว่าเออคุณเล่นเกม เขาอาจจะไม่ get ในส่วนนี้ก็ได้ หรือเขาอาจจะว่าเออคุณเล่นเกมคุณไปหรือเปล่า เขาอาจจะซื่อบื้อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาอาจจะแบบไม่ฉลาดอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูไม่ออกคิดว่าคุณไม่เอาเขาอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็เลยนิ่งไปหรือเปล่านะ อืม ส่วนฝั่งคุณอะ ฝั่งคุณอะ เล่นเกมใส่เขาเองก็ผิดหวังเอง เพราะเขาไม่ได้เดินตามเกมคุณ เขาคิด เขาไม่ได้คิดแบบที่คุณคิดอะคนนี้อาจจะไม่ได้ฉลาดพอที่จะไปเล่นเกมกับเขานะคะ คนนี้นะ เออ นะ ถ้าคุณชอบความจริงใจ คุณก็จริงใจให้เขาไป อันนี้คือคำแนะนำนะคำแนะนำสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปคลิปนี้ ถ้าวันนี้คุณตามหาความจริงใจจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ความชัดเจนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ คุณอย่าเล่นเกม อย่าเล่นเกมเพราะคนนี้ไม่ฉลาด น่าจะโง่เกินไปที่จะเข้าใจ ขออภัยนะคะ น่าจะไม่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร กำลังคิดอะไร พูดตรงไปตรงมา บอกตรงไปตรงมา ไม่ต้องอ้อมค้อม ไม่ต้องเล่นเกมนะ กับคนคนนี้ เพราะดูเหมือนกับว่าเขาจะมาตามคุณอยู่ เพราะถ้าชนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณเล่นเกมหรือ โอเอหรืออะไรใดๆ คนนี้ไม่รู้ คนนี้ก็คิดว่าคุณจะไปแล้ว จะไปมีคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ในส่วนนี้เนาะ ใครที่ฟังข้อความนี้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ มีความรู้สึกเอ๊ะนะ ก็เอ๊ะต่อไปไปดู อี พี ต่อไป <laughs> แต่ถ้าทนความเอ๊ะไม่ไหว คลิปนี้มันตรงกับเรามากๆเลยคุณโบ เปิดไพ่ต่อได้ไหมอยากรู้ แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ข้างล่าง มาดูเป็นการส่วนตัว ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คลิปนี้มันใช่นะ ก็บอกว่ามาจาก อี พี นี้แค่นั้นเองนะคะ ก็ขอให้ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นะคะ มีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ